มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พายุฤดูร้อน พัดถล่มโคราช มาจริงไม่ขำ พายุฤดูร้อนพัดถล่มโคราช บ้านเรือนเสียหาย หลายหลังคาเรือน เผยนาทีระทึก ลมฝนมาไม่ทันตั้งตัว ซัดตูมเดียวพังราบ เวลา 15:30 นาทีของวันที่ 23 เมษายน 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้เกิดพายุฤดูร้อนในเขตตำบลหัวทะเล อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา เป็นเหตุให้บ้านเรือนของประชาชนแล้วก็ร้านค้าร้านอาหาร สำนักงานต่างๆ ได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะที่บ้านหัวถนน หมู่บ้านบรการ กระจกและก็หลังคาบ้านแตกปลิว ต้นไม้เสาไฟฟ้าหักโค่นได้รับความเสียหาย นายเอกภพ โตมรศักดิ์ นายกเทศมนตรีตำบลหัวทะเลพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลหัวทะเล ได้ออกสำรวจความเสียหายแล้วก็เร่งช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในเบื้องต้นแล้วค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ได้เร่งตัดต้นไม้ที่ล้มทับออก ส่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตตำบลหัวทะเล ก็ได้เร่งกู้เสาไฟฟ้าเพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับชาวบ้านได้ใช้นะคะ นายบุญชูสองเมืองชาวบ้านหัวถนนเปิดเผยว่าขณะเกิดพายุตนเองกำลังนั่งทำงานอยู่ภายในบ้าน เห็นลมกระโชกเป็นพายุหมุนอย่างรุนแรง จนได้ยินเสียงของลมพัดหวีดดังเข้ามาในหมู่บ้าน และพัดกระแทกผนังประตูและหน้าต่างบ้าน ตนเองจึงเปิดประตูออกไปก็เห็นว่ามีทั้งลมทั้งฝนกระหน่ำมาอย่างรวดเร็ว ตนไม่ได้เจอเหตุการณ์พายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำให้เห็นความรุนแรงของฟ้าฝนแบบนี้มานานแล้ว เมื่อตนเห็นประตูหน้าต่างหลังคาของบ้านข้างเคียงเสียหายไปหลายหลัง แต่ไม่สามารถไปช่วยเหลืออะไรได้ จึงได้โทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ ซึ่งกู้ภัยกำลังประสบปัญหาเช่นเดียวกัน ยังไม่สามารถออกมาช่วยเหลือณเวลานั้นได้ เพราะว่าทั้งลมทั้งฝนที่โหมซัดเข้ามา โดยเฉพาะลมพายุที่หมุนมาจากหลายทิศทาง ตนเองก็ยังไม่ตรวจเช็คว่าเสียหายอะไรบ้าง ขณะเดียวกันที่อำเภอพิมายก็เกิดเหตุการณ์พายุฤดูร้อนพัดถล่มเช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะที่สวนจิตตาธรตำบลนิคมสร้างตนเอง มีทรัพย์สินได้รับความเสียหายหลายรายการเลยค่ะ เบื้องต้นทางอำเภอพิมายก็ได้ออกไปสำรวจความเสียหาย และให้การช่วยเหลือประชาชนแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ